12 ตุลาคม 2024 ผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของ blackrock รายได้รวม 5.2 พันล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น 14.9%เมื่อเทียบกับปีก่อน สูงกว่าที่คาดการณ์ที่ 5.02 พันล้านเหรียญสหรัฐ ราคาหุ้นพุ่งแต่ระดับสูงสุดที่ 995.99 ดอลลาร์ และอยู่ที่ 983.28 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 3%กำไรต่อหุ้น 11.46 เหรียญสหรัฐสูงกว่าที่คาดการณ์ที่ 10.38 เหรียญสหรัฐ สินทรัพย์ภายใต้การบริหารเพิ่มขึ้นเป็น 11.5 ล้านล้านดอลลาร์สูงสุดตลอดกาล ความคิดเห็นจาก CEO กล่าวว่ากลยุทธ์ของเรามีความทะเยอทะยานและกลยุทธ์ของเราได้ผล เน้นโอกาสในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและนวัตกรรม AI หุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า 20%ตั้งแต่ต้นปี ข้อมูลเหล่านี้เป็นประเด็นสำคัญที่นักลงทุนควรติดตามเกี่ยวกับ blackrock ฟังวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ 12